วันนี้ผมจะมาบอกความสามารถสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในอัปเดตญี่ปุ่นนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามขอให้ได้จิ้งจอกเก้าหางกันทุกคนร้าน Mopangbux เรามีสัตว์เลี้ยงแทบจะทุกตัวใน map Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนแมลงปอผึ้งดิสโก้ทีเร็กซ์คาปิบาร่ายักษ์เรามีให้ทุกอย่างยังมีไอดีไก่ตัน map All Star Tower Defense X ด้วยใครที่กำลังมองหาอย่าลืม Mopangbux ลิงก์หน้าช่องเลยเริ่มต้นด้วยชิบะอินุหรือหมาชิบะนะครับโอกาสออกง่ายสุด 40% ทุกๆประมาณ 1 นาทีมีโอกาสประมาณ 15%ที่จะขุดเมล็ดพืชแบบต่อไปนิฮงซารุหรือลิงญี่ปุ่นโอกาสออก 31%สามารถเพิ่ม passive และลด cooldown สัตว์เลี้ยงทุกตัวในสวนของคุณได้แต่ต้องใช้คู่กับบ่อน้ำร้อนต่อไปทานุกิโอกาสออกประมาณ 21 ทุกๆประมาณ 10 นาทีจะก่อให้เกิดความซุกซนหรือก็คือสุ่มเสก buff ให้กับผลไม้ของคุณแบบสุ่มผล ต่อไปทันโชซูรุหรือนกกระเรียนโอกาสออก 4.6% ทุกๆประมาณ 10 นาทีจะทำสมาธิประมาณ 10 วินาทีนะครับผลไม้ใกล้เคียงมีโอกาสประมาณ 5%ที่จะติด buff ใหม่ ต่อไปกับปะโอกาสออก 3.5% ทุกๆ 8 นาทีจะพ่นน้ำใส่ผลทั้งหมดในระยะและทำให้ติด buff เปียกได้ก็ประมาณ 10%ที่จะติด buff Bloodlust แทน buff เปียกได้ต่อไปคิตสึเนะหรือจิ้งจอกเก้าหางโอกาสออก 0.08% ทุกๆประมาณ 22 นาทีมันจะไปหาผู้เล่นคนอื่นแล้วมันก็จะเสก buff จักระและมอบให้กับเจ้าของ และมีโอกาสที่จะเพิ่ม buff เป็นจักระไฟแทนจักระธรรมดา